สาวแมวครบทีม
แป๋วโยมแป๋ว You I heard that you were here.
ฮะ
เดี๋ยวเป็นรายงานตัวไม่ถูกมาจากไหน
I made it in time for your
Huh? What?
I made I made it in time for your
Yeah.
meal.
Okay.
You are well? You look well.
Yes, I am. I'm perfect. Yeah.
<laughs> I saw you.
I'm in. I'm in a very nice place. How can I not be well?
Are you the abbot?
Yeah.
Are you the abbot here? I, I saw you on YouTube,
Ah.
and I'm still in touch with uh, Wat Ka.
Yeah. Yeah. Yeah.
So I, I heard that uh, I think they he, he met you a, like a year or two ago.
Yeah. I normally meet him every year. Yeah. When at, at the at the time when when you go to Bangkok.
And uh,
What happened to Bear? เนี่ยผู้หญิงที่มาเมื่อกี้ก็ไปแล้วเหรอ
ไม่ไม่จะกลับมาอยู่หลวงพ่อไอจะเอาอาหารขึ้นวัดถ้ำอ่ะแล้วจะกลับมาถวายอะไรหลวงพ่อเขาบอกว่าเจอกันหลวงพ่อตอนที่อยู่วัดกับหลวงตา
ใช่
อ่าก็
รู้รู้
ได้ยินข่าวว่าหลวงพ่ออยู่นี่เขาเลยตามมา
หลวงพ่ออยู่ที่นี่นานแล้วสี่สี่ห้าปี
เขาไม่รู้ไม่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 เห็นหลวงพ่อก็ไม่รู้ไปอยู่ไหนมา
ก็รู้อยู่ เมื่อมาสายก็หลวงพ่อก็ไปแล้ว
บอกอยู่ค่ะเพราะว่าถ้าหลวงพ่อฉันเสร็จหลวงพ่อก็เข้าครัว
เออ
บอกบอกแล้วเขาเขาเขาจะรีบมาแล้วจะมีของมาถวายหลวงพ่อ
แม้ปีนี้จะหนาวนะ โอ้ หลายปีไม่เคยหนาวเท่าไหร่
<laughs>
แต่ปีนี้อ่ะ
วันนี้ลดก่อนทุกวันค่ะ
อ่ะ อ่ะเดี๋ยวจะลดลงทุกวัน
หลวงพ่อไม่ใช่อายุเราเยอะ
อายุก็เยอะแล้ว
คนเมื่อกี้แล้ว
อืม
ก็รีบมาก อยากมาทันหลวงพ่อ ก็ไม่ทันหลวงพ่อบอกว่าประมาณโมง
<laughs> หลวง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 พ่อก็ไปเลย
บอกว่าประมาณโมงครึ่งหลวงพ่อก็เสร็จแล้วนะบอก
<laughs> ไม่รอใคร อ่าหลวงพ่อไม่รอใครนะ คนคนคนที่ไม่เคยอยากฟังใครนะ มันหูไม่ดี
พูดเลยนะพูดเลยเสียเลยหลวงพ่อ
เอ๊ะทำไมมันหูหลวงพ่อมันดีมากนะมันได้ยินเสียงนะไม่ตุ้ยนะมัน คนไหนที่เคยอันลังก็ได้ยินหมดนะ เดี๋ยวนี้รู้จักนะคนไหนที่ไปวัดภูฆ้องทองนะมันมีเสือเสือ เสือแมว เนี่ยเป็นเผาแมวใช่ไหม
ว่าถ่ายรูปมาสวยนะหลวงพ่อ
อ่า
เขาเขา
เอา โอ้ เต็มที่นะ อะไรต้องถ่ายภาพด้วยเหรอ
คนจะให้เพื่อนเพื่อนดูหลวงพ่อขออนุญาต
เอาไปให้นุชลีดูด้วยไหมคะ แกป่วยเป็นนุชลีเป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรง
ให้ใคร
Everybody's sick now except for me.
ไม่รู้ไม่รู้จัก
นุชลี uh, who brought her son, who always ทำบุญ She was uh, her mother was เจ้าภาพท่าน Richard and the other monk, I don't remember the name.
อืม
Uh, coffee. I knitted this myself, not knit, I loomed it. One is thick, one is thin. I'm not sure.
What?
I, I did it myself, but one is thick, one is thin, the difference.
Yeah. Yeah, yeah.
Do you still drink coffee?
Yeah, yeah.
Okay, good. After your meal.
Here, here it is COVID free.
I beg your pardon?
We don't have COVID here. So I mean, we don't use the mask.
Oh, oh, I'm sorry. <laughs> I'm sorry. <laughs> Everybody wears it in Bangkok.
Yeah, yeah, I know. <coughs> But only Bangkok. In Isan,
Yes, hardly.
hardly.
I was here in August, but uh,
มีอะไรอ๋อเนี่ยมันมันอาหารนะอ่ะ
อ่าแม่นอ่า นุช นุช
อย่านึกสิอ่ะเอาเนี่ย
อ่า das ist Saft
เออนี่อะไร
ที่ที่เอ่อสุกเอ่อฟาร์มสุกะ
Was?
สุกะฟาร์มสุกะซับ
Zucker. Zucker.
ฟาร์มสุกะซับ Ja,
Frischer, frischer Zucker.
genau.
So, München, du bleibst hier, oder?
Ja, ich bleibe äh, am neunzehnten.
Was am?
Am neunzehnten.
Am neunten.
Ja.
สี่วันห้าวันนะ
Mittwoch,
ฮะ
Mittwoch. Mit Mittwoch bitte.
เป็นวันวันที่เก้าวันที่เก้า
Ja, วันพุธ
วันพุธนะ วันห้าวันนะนี่ไปเอาไปเอายังยังอยู่กรุงเทพเหรอ
อยู่กรุงเทพ
เออโอ้เดี๋ยวนี้มันม็อบใหญ่นะ
กุฏิ Yes, I don't join anymore. แก่แล้ว กุฏิ
<laughs> ฮะ
ที่ท่านเมตตาที่วัดพระจันทร์คาดก็ตอนนี้เป็นของพระแล้วเพราะเขตพระขยาย ท่านยึดคืนกุฏิหนูพรุ่งนี้จะไปหาท่าน
เออ
แต่จะพักกุฏิแม่ชี
ต้องพักกุฏิเมจีโอ้ยวัดใหญ่นะ
ไม่ไม่ค่อยได้ไปเลยค่ะ ก็
เดี๋ยวนี้ไม่เคยไปแล้ว
หนูก็เพิ่งขับรถมาสามปีไม่ได้ขับแล้ว
อืม อืม
แก่แล้ว
อืม ยังไม่แก่เท่าไหร่นะนุ่มนุ่มกว่าหลวงพ่อนะ
นิดหน่อย
<laughs> นิดหน่อย <coughs> ไม่เป็นไรอันนั้นมันอะไรสำคัญในชีวิตของเราฮะ
ธรรมะ
ไม่ภาวนา
ภาวนาภาวนา
นะ
ภาวนาอยู่
จิตภาวนาฮะรักษาศีลห้าและทำบุญทำทานและจิตภาวนาฮะเดี๋ยวนี้ของเรามันแก่แล้วนะไม่ได้รอความตาย ฮะ
ใช่ค่ะ
และและยังไม่ใช่ประโยชน์นะยังไม่ทำนะทำนี่ทำโน่นไปนี่ไปโน่นก็ดูนี่ดูโน่น
ภาวนาจริงจังค่ะ
อ่าภาวนาจริงจังฮะ
ไป ที่กรุงเทพกับที่ชะอำ
เนี่ย ฮะ คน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 มิวนิกก็เหมือนกันนะ
ภาวนาจริงจัง
ไปไปที่มิวนิกก็ไปไปที่ฮะ ทำอะไรก็ก็ไม่ไม่ไม่มีคุณค่านะฮะมันชาติหน้าก็มีแน่นอน
ขออัดได้ไหม
ก็ได้อยู่นะ ชาติหน้าก็มีแน่นอนนะ แล้วแล้วชาติหน้าจะเชื่ออะไร ฮะ บาปและบุญที่สร้างชาตินี้ ฮะเข้าใจไหมฮะและของเราสร้างบุญเท่าไหร่ฮะวันละเท่าไหร่ฮะนี่และสร้างบาปวันละเท่าไหร่ฮะ
บาปเยอะกว่า
ฮะแค่ดูสินะจะไปที่ไหนฮะ สำคัญที่สุดนะมันรักษาศีลห้านะเมื่ออยากเกิดเป็นมนุษย์หรืออยากขึ้นก็เป็นเทวดานะต้องรักษาศีลห้าฮะ เจ้าแต่แต่ของเรานะคิดเรื่องนี้คิดเรื่องอนาคตมันไม่เคยอยู่ในปัจจุบัน ฮะ เพราะว่าของเรามันความคิดอยู่เออพวกนี้จะทำมันนี่พวกนี้นะเออเจอหน้าก็จะทำมันนั่นเด้ออ่ะ นี่มันปัจจุบันเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้นะ เพราะว่ามันของเรานะมันใช้ก็ของเรามันไม่ไม่อยู่ในปัจจุบันนี้ฮะอยู่อยู่ในอนาคตหรือบางที่ก็อยู่ในอดีต คิดถึงอดีตเออนะมันเดี๋ยวนี้มันแก่ลงแล้วนะมันคิดถึงอดีตเออนะมันหนุ่มนะเวลาหนุ่มนะมันมีแรงอยู่นะไปไปไหนก็ได้ฮะ แต่มันปัจจุบันนะมันในปัจจุบันก็สั่งบาปก็สั่งบุญนะมันอยู่ในปัจจุบันสำคัญที่สุดนะเมื่ออยากเมื่อจิตภาวนานะเมื่อจิตภาวนาอยู่กับพุทโธพุทโธพุทโธนะก็ลมหายใจเข้าลมหายใจออกและและความความคิดที่ขึ้นมาสลับกับพุทโธและความช้ำที่ขึ้นมาสลับกับพุทโธก็ลมหายใจเข้าลมหายใจออกนะและสุดท้ายก็อยู่กับพุทโธก็อยู่กับลมหายใจและความคิดไม่ขึ้นมาและความช้ำขึ้นไม่ขึ้นมาฮะมันสบาย ฮะ มันอดีตก็ไม่มีอนาคตก็ไม่มีความกลัวก็ไม่มีความห่วงก็ไม่มีฮะเนี่ย แล้วเวลาออกจากสมาธิมันจะมันมีหมดแล้วมันกิเลสมันตีเราตีสายดีกว่านะฮะอยากได้นี่อยากได้โน่นนะ มันไม่ได้อยากไม่ได้อยากนะ มันจะเห็นนะมันจะเห็นนะมันความจริงนะมันทุกข์มาจากไหนนะจะเห็นทุกข์มาจากความอยากนะอยากอยากนี่อยากโน่นก็ไม่อยากนะนี่ทุกข์มาจากนี่นะมันอริยสัจที่สองแต่ทุกข์ก็ก็บางที่ก็ไม่รู้จักนะทุกข์มาจากไหน มามีทุกข์ตั้งแต่ตั้งแต่ตั้งแต่ตื่นขึ้นมาตอนเช้าฮะ ฮะไม่อยากลุกไม่อยากลุกฮะมันทุกข์แล้วฮะมันอยู่ข้าวก็เป็นทุกข์ฮะอยู่น้ำก็เป็นทุกข์ปวดขี้ก็เป็นทุกข์อยู่นอนก็เป็นทุกข์ฮะนี่มันทุกข์ทางร่างกายยังไม่เป็นทุกข์ของใจฮะ เนี่ยแต่ของเรามันมันตั้งแต่เกิดมาแล้วก็ไม่ไม่ได้เห็นเป็นทุกข์ฮะเป็นธรรมดา แต่ของเราต้องดูแลเรียนต้องดูแลเรียนร่างกายนี่ฮะเรียนเรียนตั้งแต่ตั้งแต่เกิดมาเรียนสิบห้าปี ทำได้ไหมฮะ เนี่ยฝึกเดินฮะฝึกพูดฝึกเขียนฝึกอ่านฝึกคิดนะถึงอายุสิบสิบหกหรือสิบแปดนะมันถึงถึงใช้ได้ร่างกายเต็มที่นะสิบแปดปี ฮะ และชาติหน้าเวลาเกิดเป็นมนุษย์ต้องฝึกสิบแปดปีอีกเอาไหมฮะ เนี่ยไม่เอาได้ไม่ได้ไม่ได้ทำอะไรฮะ มันมันยังไม่ได้มันยังไม่ได้สู้ฟัดกับกิเลสนะผ่านะ กำลังสู้บ้างนะต้องต้องสู้ฟัดกับกิเลสนะเพื่อไม่ได้เกิดนะ โอ้ยมันไม่ใช่ง่ายๆนะ พระ ที่ที่ปวดเป็นเป็นเป็นยี่สิบปีหรือสามสิบปียังทำไม่ได้ฮะเพราะว่ามันมันความความความคิดมันยังอยู่ในอนาคตนะฮะ อยากทำนี่ทำนู่นสั่งนี่สั่งนู่นเนาะ ทั่วไปทั่วประเทศนะมันสั่งวัดนี่สั่งเจดีย์นี่สั่งเจดีย์โน่นทำนี่ทำโน่นนะแต่มันไม่ได้ทำ จิตภาวนาฮะมันต้องสั่งเจดีย์ภายในเวลาฟังฟัง Luangta Maha Boowa ต้องสั่งเจดีย์ภายในฮะ และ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 กลับฮะนะก็ฝึกฝึกสิบแปดปีนะหลังกายเนี่ยฮะและช่วงแรกก็พ่อกับแม่ก็ดูแลหลังกายเนี่ยนะดูแลทุกสิ่งทุกอย่างอาหารการกินก็เสือพาที่อาศัยนะและยาการกินนะและและอายุยี่สิบเออก็ต้องของเราต้องดูแลร่างกายนี่ต้องทำงานเพื่อร่างกายเนี่ยฮะ กี่ปีสี่สิบปีนะ ฮะถึงเกษียณแล้วเวลาเกษียณแล้วนะมันมันร่างกายนี่ก็ไม่มีแรงฮะ ฮะเหนื่อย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 ทำอะไรก็เหนื่อยฮะ เนี่ยไม่ได้ทำงานก็ไปหาหมอบ่อยๆนะอืม และหลังจากนี้ก็รอความตายอันเดียวฮะฮะทำทำนิดนิดหน่อยหน่อยก็เหนื่อยแล้วทำนู่นก็เหนื่อยแล้วนะ ไม่ได้อาหารกันกินนอนและคุยกันนะเล่นกันนะและและสุดท้ายก็ตาย แล้วจะเริ่มใหม่ฮะเดี๋ยวจะเดี๋ยวคนคนนี้ก็จะไปนรกคนโน้นคนโน้นจะไปก็เป็นเปรตเป็นผีคนไหนก็ก็รถรถอ่า สัตว์ที่รถชานนะมา แล้วแต่นะแล้วแต่บุญแต่บาปที่ของเราสั่งมา แล้วมันหมุนเวียนหมุนเวียนตลอดเวลานะ เนี่ย เคยเคยเห็นอยู่นะมันมัน hamster wheel ฮะ Hamsterrad ฮะหมุนหมุนไปหมุนไปหมุนไปไม่ได้ไปไหน มาวิ่งตลอดเวลาฮะของเราไปภูมินี่ภูมินู่นภูมินั่นนะแล้วจะกลับมาภูมินี่ฮะกลับมาเป็นมนุษย์นะเนี่ยหลังจากนี้ก็ไปภูมินี่ภูมิโน่นภูมินั้นนะแล้วจะกลับมาก็ก็เป็นเป็นมนุษย์อีกเพื่อสร้างบาปเพื่อสร้าง เพื่อสร้างบุญ ไปไปชาตินี้ไปชาติโน่นไปภูมินี่ไปภูมิโน่น และมันไม่มีหยุดนะนอกจาก กองเราหาทางออกนะเมื่อหาทางออกนั้นมันทางออกนั้นเป็นอริยสัจที่สี่ศีลสมาธิปัญญาฮะ มันสมาธิต้องให้เน้นนะเมื่อต้องต้องต้องให้เขาสู่สมาธิถึงไม่มีความคิดขึ้นมาถึงไม่มีความชังขึ้นมาถึงเห็นนะมันอัศจรรย์นะ เมื่อมันลึกนะมันทั้งโลกก็หายไปทั้งจักรวาลก็หายไปฮะเนี่ยมันจะเห็นนะมันอยู่ความรู้ล้วนๆนะ มันจะเห็นอัศจรรย์จริงๆนั้นมันจะเห็นนิพพานชั่วเข้านะแล้วออกจากเข้าสมาธิลึกๆนะมันจะจะกลับมาในโลกนี้แล้วมันไม่รู้นะมันจะเป็นใครนะมันจะทำอะไรที่นี่นะมันจะเห็นนะนะมันพิจารณามันมันใช้พิจารณาของเราทำอะไรนะของของเราทำอะไรลงไปทุกวันทุกวันฮะทุกนาทีทุกชั่วโมงต้องทำของเราทำอะไรลงไปเพื่ออะไร ฮะส่วนมากก็เพื่อหาความสุขนะ เพื่อหาความสบายฮะแต่ความสบายก็เกิดที่ไหนความสุขเกิดที่ไหนต้องเกิดในใจ ฮะแต่ของเราก็ลืมคิดว่าความสุขนะเกิดในอาหารกันนี่อาหารฉันโน่นอาหารนะกินกินเอออันนี้อร่อยอันโน้นอร่อยฮะก็การคุยกันนะบางทีก็คุยกันหลายชั่วโมงนะ เออ มันขาเวลาให้ใจนะมันมันไม่ได้ใช้เป็นประโยชน์ฮะ เดี๋ยวเนี่ยมันก็ก็ฝึกนะเวลาอยู่ที่นี่เวลาฝึกฝึกบ้างฝึกสมาธิให้เน้นๆนะจึงเห็นนะจึงเห็น ความสบายความสะดวกสบายก็เกิดในใจฮะ จึงเห็นที่นี่นะจะรู้นะมันอยู่ที่นี้ตลอดเวลา แต่ของเราที่เกียจนะมันหาดู เข้าใจไหม เข้าใจไหม ครับพอด ยะถาวาริวหาปุราภริปุเรนติสาการัง เอวเมวะอิโตทินังเพทนังอุปกปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุสัพเพภรันตุสังกปาจันโทปนารโสยถามานิโชติระโสยถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโค วินาศตุมาเทภวัตวันทรายสุขีติขโยโค ภาวะอภิวา ตนาสีลิสนิจัง Buddha ปัจจายโนจัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวโนสุขังพลังภวัตุสาปมังกลังราคันตุสาปเดวตาสาปพุทธานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเตภวัตุสาปมังกลังราคันตุสาปเดวตาสาปธัมมานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเตภวัตุสาปมังกลังราคันตุสาปเดวตาสาปสังฆานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต ไหนคุณนวลจะไปพรุ่งนี้เหรอหรือวันนี้
พรุ่งนี้เจ้าค่ะ
วันนี้เหรอ
พรุ่งนี้ค่ะ
พรุ่งนี้ เอากินกินข้าวอันหลังนะ แล้วเสร็จแล้วก็ก็ขึ้นมาก็ได้
ลงทานข้าว
นะ เนี่ยเอาเอาเอาไปที่อ่ะนะ เนี่ย เอาไปที่ที่ครัวแล้วพวกนี้ก็มา ถวายก็ได้